สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน คลิปนี้เราจะมาศึกษาคำอ่านและความหมายของคำศัพท์พื้นฐานจากเรื่องอย่างนี้ดีควรทำและเรื่องกระดาษนี้มีที่มา ซึ่งอยู่ในลำดับคำที่ สามร้อยหกสิบแปด ถึง สามร้อยเก้าสิบแปด ในเล่มคำศัพท์พื้นฐานของพวกเรา เพื่อให้พวกเรานั้นอ่านและเขียนคำเหล่านี้ได้อย่างถูกต้องค่ะ มาเริ่มต้นที่คำแรกคำที่ สามร้อยหกสิบแปด คำว่า กันโชก อ่านว่า กันโชก มีความหมายว่า ขู่ให้กลัว คำที่ สามร้อยหกสิบเก้า คำว่า ทิศ อ่านว่าทิศ มีความหมายว่า คำนำหน้าผู้ที่สึกจากพระ คำที่ สามร้อยเจ็ดสิบ คำว่า นิติกร อ่านว่า นิติกร มีความหมายว่า ตำแหน่งผู้ปฏิบัติงานด้านกฎหมาย คำที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คำว่า บาทหลวง อ่านว่า บาทหลวง มีความหมายว่า นักบวช คำที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง คำว่า โบสถ์ อ่านว่า โบสถ์ มีความหมายว่า สถานที่ประกอบพิธีกรรมของศาสนาต่างๆคำที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม คำว่า ภาวนา อ่านว่า ภาวนา มีความหมายว่า สำรวมใจแน่วแน่เป็นสมาธิ คำที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คำว่า มนุษยชาติ อ่านว่า มนุษยชาติ มีความหมายว่า หมู่มนุษย์ คำที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า คำว่า มัสยิด อ่านว่า มัสยิด มีความหมายว่า สถานที่ประกอบพิธีกรรมของศาสนาอิสลาม คำที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก คำว่า ศาสดา อ่านว่า ศาสดา มีความหมายว่า ผู้ตั้งศาสนา คำที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คำว่า ศาสนสถาน อ่านว่า ศาสนสถาน มีความหมายว่า สถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา คำที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด คำว่า สัญลักษณ์ อ่านว่า สัญลักษณ์ มีความหมายว่า เครื่องหมาย คำที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คำว่า อาฆาตพยาบาท อ่านว่า อาฆาตพยาบาท มีความหมายว่า มีเจตนาร้าย คำที่ สามร้อย แปดสิบ คำว่า อิหม่าม อ่านว่า อิหม่าม มีความหมายว่าผู้นำในศาสนาอิสลาม คำที่สามร้อยแปดสิบเอ็ด คำว่าเทคโนโลยี อ่านว่าเทคโนโลยี มีความหมายว่าสิ่งที่มนุษย์พัฒนาขึ้น คำที่สามร้อยแปดสิบสอง คำว่าสื่อสาร อ่านว่าสื่อสาร มีความหมายว่าการส่งข้อความ คำที่สามร้อยแปดสิบสาม คำว่ากราฟ อ่านว่ากราฟ มีความหมายว่าแผนภูมิที่ใช้เส้นจุดหรือภาพแสดงข้อมูล คำที่สามร้อยแปดสิบสี่ คำว่าคริสตกาล อ่านว่าคริสตกาล มีความหมายว่าสมัยเมื่อพระเยซูยังมีพระชนอยู่ คำที่สามร้อยแปดสิบห้า คำว่าบันเทิง อ่านว่าบันเทิง มีความหมายว่ารื่นเริงสนุกสนาน คำที่สามร้อยแปดสิบหก คำว่าสมัยโบราณ อ่านว่าสมัยโบราณ มีความหมายว่าอดีตกาลหรือสมัยก่อน คำที่สามร้อยแปดสิบเจ็ด คำว่าอียิปต์ อ่านว่าอียิปต์ มีความหมายว่าชื่อประเทศหนึ่งในแอฟริกาเหนือ คำที่สามร้อยแปดสิบแปด คำว่ากระดาษปาปิรุส อ่านว่ากระดาษปาปิรุส มีความหมายว่ากระดาษชนิดแรกของโลก คำที่สามร้อยแปดสิบเก้า คำว่าบรรพบุรุษ อ่านว่าบรรพบุรุษ มีความหมายว่าผู้เป็นต้นวงตระกูล คำที่สามร้อยเก้าสิบ คำว่าสุโขทัย อ่านว่าสุโขทัย มีความหมายว่านครหลวงแห่งแรกของไทย คำที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คำว่าอยุธยา อ่านว่าอยุธยา มีความหมายว่าชื่อกรุงเก่าของไทย คำที่สามร้อยเก้าสิบสอง คำว่าปัจจุบัน อ่านว่าปัจจุบัน มีความหมายว่าเวลาเดี๋ยวนี้ คำที่สามร้อยเก้าสิบสาม คำว่าคอย อ่านว่าคอย มีความหมายว่าต้นไม้ขนาดย่อมชนิดหนึ่ง คำที่สามร้อยเก้าสิบสี่ คำว่ารถซาเล้ง อ่านว่ารถซาเล้ง มีความหมายว่ารถสามล้อพ่วงข้าง คำที่สามร้อยเก้าสิบห้า คำว่าสมุดไทย อ่านว่าสมุดไทย มีความหมายว่าสมุดที่ทำด้วยกระดาษข่อย คำที่สามร้อยเก้าสิบหก คำว่าโลกไร้พรมแดน อ่านว่าโลกไร้พรมแดน มีความหมายว่าไม่มีขีดจำกัด คำที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ด คำว่าสลัก อ่านว่าสลัก มีความหมายว่าใช้สิ่วสกัดให้เป็นลวดลาย และคำสุดท้าย คำที่สามร้อยเก้าสิบแปด คำว่ากระดาษสา อ่านว่ากระดาษสา มีความหมายว่า กระดาษทำจากเปลือกต้นสา จบแล้วนะคะเด็กๆ ถ้าหากเด็กๆอ่านคำไหนไม่ทัน ยังจำความหมายของคำไหนไม่ได้ ให้เปิดดูซ้ำ ครูมั่นใจว่าพวกเราทุกคนจะอ่านได้อย่างแน่นอนค่ะ พบกับคุณครูในคลิปต่อไป สวีดัส สวัสดี บ๊ายบาย